สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ มาพบกับ Star ที่ Star UK Podcast นะคะ เรื่องราวต่างๆนะคะ วันนี้จะเอาข่าวต่างประเทศมาพูดคุยกันนะคะ วันนี้ก็ พูดถึงเรื่องอังกฤษที่ขาดแคลนน้ำมันอีกเช่นเคยนะคะ หลายสัปดาห์แล้วนะคะ ที่ผ่านมายังไม่สามารถที่จะแก้สถานการณ์นี้ได้เลยนะคะ ในประเทศอังกฤษ โดยเฉพาะทางในเขตลอนดอนและทางภาคใต้หรือว่า South East นะคะ ก็คือทางภาคใต้ของประเทศอังกฤษนะคะ ยังมี อุปสรรคนะคะ เรื่องการขนส่งน้ำมันอีกเช่นเคยนะคะ ขนส่งเชื้อเพลิงนะคะ พนักงานยังไม่มีแบบ มาเหมือนเมื่อก่อนมันจะมีก่อนออกจาก Brexit นะคะ มันก็จะมีน้ำมันที่มีคนทำงาน มีคนงานตอนนี้นะคะ ประเทศอังกฤษขาดคนทำงานในหลายๆอาชีพเลยนะคะ เพราะว่าแรงงานทางยุโรปก็ต้องกลับประเทศเขาไปนะคะ ทีเนี้ยประเทศอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟ พนักงานทำความสะอาดดูแลผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นงานที่เงินเดือนไม่ได้เยอะมาก แต่ว่า คือก็มีสวัสดิการอยู่ แต่ทีเนี้ยพอมาเจอเรื่องราวแบบเนี้ย Brexit ออกจาก Brexit แล้วอะไรอย่างเงี้ย ออกจาก EU แล้วก็เจอสถานการณ์ล่าสุดเลยนะคะ เมื่อวันที่ 25 กันยาที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลอังกฤษเนี่ยเขาตัดสินใจออกวีซ่าให้กับพนักงานขับรถบรรทุกทุกที่แบบเป็นคนต่างชาตินะคะ ที่ต้องการเข้ามาทำงานในสหราชอาณาจักรนะคะ เป็นการแก้ไขเฉพาะหน้านะคะ รู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขาเปิดให้แบบ 300 คน แต่คนที่สมัครเข้ามาน่าจะประมาณ 20 กว่าคนแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งก็มองเห็นถึงปัญหาที่ว่าต่อไปนี้จะแก้ปัญหากันยังไงนะคะ ทั้งที่ผ่านมารัฐบาลหรือว่าตามกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องก็บอกว่าจะให้แบบทหารออกมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี้ยว่าจะให้มาทำหน้าที่ตรงนี้แทนก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนที่ขับรถ HGV เนี่ยต้องเป็น คนที่เทรนพิเศษนะคะ ต้องคอร์สต้องเรียนต้องมีการ training พิเศษ เพราะว่ามันเป็นคนการขับรถแบบวัตถุไวไฟหรือว่าเชื้อเพลิงพวกนี้นะคะ มันก็จะต้องไม่ใช่แบบใครๆก็ไปขับได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่า training ก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะ ทีเนี้ย เรามาดูกันสถานการณ์มันไม่ได้เกิดขึ้นทั้งประเทศ มันเกิดขึ้นเฉพาะในลอนดอนนะคะ แล้วก็ทางภาคใต้ของประเทศอังกฤษเองนะคะ แล้วที่แบบหลายๆคนก็ไม่ได้เจอผลกระทบจากตรงนี้ แต่หลายคนที่อยู่ในแอเรียที่พูดถึงเขาก็จะเจอผลกระทบตรงนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตั้งเพจ Facebook กันหาคนที่แบบนึกสภาพออกไหม ถ้าเราไม่มีน้ำมันในรถแล้วเราจะขับไปได้ไกลแค่ไหน แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะขับไปเติมน้ำมันก็ยังไปไม่ถึงอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเดือดร้อนแล้วก็ลำบากแล้วก็โดยเฉพาะในประเทศอังกฤษเองนะคะในสหราชอาณาจักรเองเนี่ยก็จะมีคนที่ต้องขับรถไปดูแลหรือว่าไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยไปดูแลคนป่วยไปดูแลผู้สูงอายุอย่างเงี้ยซึ่งก็จะกระทบกันหลายๆฝ่ายนะคะการขาดแคลนน้ำมันอย่างหนักในหลายพื้นที่ที่บอกมานะคะในประเทศอังกฤษเนื่องจากไม่มีพนักงานขับรถเนี่ยการลำเลียงจากโรงกลั่นสู่สถานีบริการต่อเนื่องเป็นเวลา3วันจริงๆมันมากกว่า3วันนะคะตั้งแต่วันที่25แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่แบบ เป็น2อาทิตย์แล้วแล้วก็สถานการณ์ก็แบบเริ่มดีขึ้นแต่ไม่ถึงกับคลี่คลายเลยนะคะการขาดแคลนน้ำมันดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดแบบคิวรถบนถนนเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มันจะมีบางปั๊มน้ำมันที่บอกว่าเปิดใช้บริการ8โมงแบบประมาณ2ทุ่มจนถึง8โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยบางที่ก็จะให้บริการประมาณ8โมงถึงเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะลดการจราจรบนท้องถนนนะคะเพราะว่าเวลารถต่อคิวเข้าคิวเพื่อที่จะเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยมันก็จะมีรถที่มาต่อหลังหรือว่ารถที่จะไปผ่านขับผ่านไปเนี่ยมันจะผ่านไปไม่ได้มันจะทำให้รถติดมากๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความยุ่งยากนะคะ สถานการณ์ดังกล่าวที่กล่าวมาเนี่ย สมาคมอุตสาหกรรมนะคะที่แบบค้าปลีกก็ออกมาเตือนรัฐบาลด้วยนะคะถึงสถานการณ์ที่ขาดแคลนแล้วก็เรียกร้องให้ทางการเนี่ยได้แก้ไขปัญหานี้ก่อนนี้ก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่นะคะแล้วก็เขาบอกว่าปีนี้นะคะเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึงในตอนปลายปีนี้ก็อาจจะมีอุปสรรคเรื่องการซื้อของฝันการขาดแคลนการแบบหาซื้อของฝันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็เตรียมการที่จะไปซื้อของฝันเตรียมล่วงหน้าไว้แล้วนะคะ2เดือนล่วงหน้าก่อนที่จะถึงคริสต์มาสเพื่อที่จะให้มีของเป็นของฝันให้กับมันเป็นประเพณีที่ต้องเฉลิมฉลองกันแบบนี้นะคะอาจจะไม่มีไก่งวงในคริสต์มาสนี้อาจจะไม่มีแบบว่า ของขวัญต่างๆอะไรเงี้ยก็ต้องหาซื้อกันไว้ล่วงหน้าแล้วก็ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาล่วงหน้านะคะด้วยกันเขาบอกว่าการออกวีซ่าชั่วคราวสำหรับพนักงานขับรถ ให้ 5,000 คนแต่ว่าก่อนหน้านี้ในหนังสือพิมพ์ของอังกฤษนะคะบอกว่า เหมือนเปิดให้วันนั้นเปิดให้300คนแต่มีคนสมัครมาประมาณ 26-27 คนประมาณเนี้ยซึ่งมันน้อยมากกับเปอร์เซ็นต์ที่ จะเอาคนมาทำงานบริการให้แบบ การที่ ให้เขาจะออกวีซ่าชั่วคราวแล้วก็ให้ พนักงานต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำงานนะคะบริการนี้สามารถทำได้เขาบอกว่าถึงวันที่ 24 ธันวาคมก็คือ Christmas Eve นั่นเองนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราว หลายอย่างมากที่ประเทศอังกฤษประสบนะคะหลังจากออกจาก EU แล้วก็เป็นยังไงต้องคอยติดตามกันต่อไปเนาะ แล้วก็ สมาคมกิจการขนส่งทางถนนนะคะ ก็คือ RSA เนี่ย ของประเทศอังกฤษเองก็ยืนยันว่าอังกฤษขาดแคลนพนักงาน อันนี้ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะคะ พนักงานขับรถบรรทุกเนี่ย เขาแบบคือขาดมากถึงประมาณหลักแสนคนนะคะ ก็จะมีผลมาจากการพนักงานจำนวนหนึ่งมีผลที่เขาทำงานนี้แล้วประกอบการกับที่อังกฤษถอนตัวออกจากประเทศในสมาชิก เรา Brexit ที่พูดไปเนาะภาวะการแพร่ระบาดของโควิดด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างก็ไม่สามารถฝึกแล้วก็ทดสอบพนักงานขับรถใหม่ๆให้มาแบบคือ1ปีที่ผ่านมาจริงๆเขาบอกว่ามันมีแบบแล้วก็หลายคนก็ มีข้อถกเถียงกันว่าจริงๆมันมีพนักงานเทรนพอแต่ว่าเงินเดือนแบบได้ไม่พอไม่คุ้มค่าแล้วทุกคนก็จะแบบว่าไม่โอเคกับเงินเดือนที่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่มีคนอยากที่จะมาสมัครทำงานนี้เพราะว่ามันก็เป็นงานที่เสี่ยงเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือบทสรุปในสัปดาห์นี้ของอังกฤษขาดแคลนน้ำมันนะคะรถต่อแถวกันยาวมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปั๊มทาง South East เองหรือว่าจะเป็นปั๊มทางลอนดอนเองนะคะแล้วก็ปั๊มใหญ่ๆก็กะเวลาก่อนหน้านี้เคยเป็นปั๊มที่เปิด 24 ชั่วโมงหรือว่าเปิดเช้าเย็นๆเปิดเช้าแบบเปิดนานแต่ตอนนี้ก็จะมี limit เวลาแล้วก็บางปั๊มก็จะมี limit เรื่องการ ให้เติมคนละแบบ30ปอนด์35ปอนด์อันนี้คือ maximum นะคะแต่บางครั้งก็ไม่บางปั๊มที่เป็นปั๊มน้ำมันใหญ่ๆเขาก็โอเคไม่มี limit อะไรเงี้ยนะแต่ก็ยังมี limit เรื่องการ ใช้บริการการให้บริการในการเปิดเป็นเวลาปิดเป็นเวลาอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าค่าแรงพนักงานขับรถเนี่ยถูกมากๆนะคะแล้วก็ไปผูกชีวิตไว้ด้วยแบบมันอันตรายสิ่งอันตรายรอบตัวมากๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะ Brexit อย่างเดียวมันเป็นปัญหาหลายๆปัญหาที่หลายคนอาจจะโทษแต่ความเป็นอังกฤษออกมาจากสมาชิก EU อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่จริงๆแล้วเขาบอกว่า <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้กับประเทศนี้นะคะน้ำมันก็ มันขึ้นราคาด้วยแล้วตอนนี้ค่าแก๊สค่า energy ต่างๆนะคะค่าไฟค่าพวก electric ต่างๆมันก็ขึ้นนะคะขึ้นเป็นเหมือน double เลยก็ว่าได้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อยากจะเอามาแชร์นะคะ วันนี้ Star UK Podcast ก็ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ใน EP หน้า episode หน้านะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ